คือมาเดือนนี้สัมภาษณ์คุณอธึกกิตเนี่ยนะคะ มันจะคุยอะไรได้คะ ก็ต้องคุยเรื่องก้าวไกลถูกยุบใช่ไหมคะ
ถูกยุบหรือยังนะฮะยังไม่รู้เหมือนกัน ก้าวไกลก็ดึงไปเรื่อยๆแต่ผมคิดว่า
จริงหรือเปล่า
เปอร์เซ็นต์สำหรับใจผมผมก็คิดว่ายุบมากกว่า
อา
เจ็ดสิบ สามสิบ หรืออาจจะ แปดสิบ ยี่สิบ อะไรงั้นน่ะ
อา
ทำนองนั้นแหละครับ
ไม่ ไม่มีทางจะพลิกได้เลยใช่ไหมคะ ด้วยเหตุผลใด ๆ
เอ่อถ้าเขาใช้เหตุผลทางกฎหมายก็จะบอกว่าก็ มันมีได้ทั้งสองอย่างไงฮะ บอกว่าก็ตัดสินไปแล้วว่าล้มล้างจะมาอะไรอีกล่ะก็ยุบเลย
อืม
หรืออีกอย่างหนึ่งก็บอกว่าเอ่อสั่งหยุดการกระทำไปแล้วไงทำไมต้องยุบ มันออกได้ทั้งสองหน้าไงฮะ
อื
อ่าก็สั่งหยุดการกระทำไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเอ่อ
ม
คนก็จะมองคนส่วนใหญ่ก็จะมองเป็นเหตุผลทางการเมือง เนี่ยมองเหตุผลทางการเมืองบางบางส่วนก็มองว่า เอ่อ ขั้วอำนาจอีกอย่างอีกอันหนึ่งอาจจะ อยากเอาก้าวไกลไว้คานกับคุณทักษิณเพื่อไทย อย่างเงี้ย
อืม
ก็อาจจะไม่ยุบ บางคนก็มองว่าเออ ก็ยุบหมดได้แหละอะไรเงี้ย <laughs> ก็ยุบหมดแล้วอย่างน้อย
เออ
มันก็ตัดคุณพิธาตัดเอ่อนะคุณชัยธวัฒน์ออกไปถึงแม้ว่าจะไปเป็นคณะก้าวหน้าแต่ก็ไม่ได้เป็นแคนดิเดตนายกครั้งหน้าอะไรเงี้ยมันลดความ กลัวไปได้แล้วก็สามารถที่จะอาจจะทำให้พลังของก้าวไกลลดลงในการเลือกตั้งครั้งหน้ามันก็อาจจะคิดอย่างนี้ได้ใช่ไหมฮะ
อืม
แต่ทีนี้ผมผมคิดว่าชั่งใจแล้วเนี่ย ผมยังคิดว่า ฝั่งอนุรักษ์นิยมทั้งหลายเนี่ยคงจะอยากให้ยุบมากกว่าอันนี้เราไม่ได้พูดถึงศาลเราไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเรา
อืม
เราไม่ได้คู่กรณีใช่ไหมฮะเราไม่ใช่คู่ความเพราะฉะนั้นเราชี้นำสังคมได้นะฮะ เขาไม่ห้าม
<laughs> ลอง ลองชี้นำดูค่ะพี่ <laughs> คือไอ้ ไอ้น้ำหนักฝั่งที่ คือ คือมันก็จะมีอย่างที่พี่ถึกอธิบายใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยขวัญถามพี่ถึกใน ในแต่ละทาง เอาทางที่ ใครก็บอกว่า ยิ่ง ยิ่งยุบเขายิ่งโตใช่ไหมคะ ยิ่งตัดเขายิ่งโต ตรงเนี้ยต่อให้คิดแบบเนี้ยณวันเนี้ย แต่มันก็อดไม่ได้ที่จะเลือกใช้วิธีนี้ในการแบบ เอ้ย แต่ก็ยุบไปก่อนเถอะ คือจะปล่อยให้ยิ่งกว่านี้หรอ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ เขาก็อาจจะมองว่ายิ่งยุบยิ่งโตแต่ยิ่งอยู่ก็ยิ่งโตเหมือนกัน
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยยุบดีกว่า ใช่ไหมอย่างน้อยมันก็ตัดตัดกำลังไปส่วนหนึ่งตัดจำนวนสสไปส่วนหนึ่ง
อืม
ใช่ไหมฮะหัวหน้าพรรคคนคนที่จะเป็นแคนดิเดตนายกครั้งหน้าอะไรเงี้ยที่มันจะมีพลังต่อ ต่อการหาเสียงนะต่อการแสดงบทบาท
อืม
ถึงแม้ว่าเขาเขายังไปพูดได้อยู่ไปอยู่คณะก้าวหน้าอย่างไรต่างๆแต่มันก็ มันก็ลดพลังในสภาลงอย่างเงี้ยเขาก็คงคิดกันได้แบบเนี้ยผมก็คิดว่าเพราะฉะนั้นโอกาสยุบมันเยอะกว่า แต่ว่า
อืม
โอกาสยุบของการยุบเนี่ยก็คือว่าการที่เขาจะเจอพลังแฝงในการที่ มันไม่ใช่ยิ่งโตคือคนยิ่งยิ่งโกรธยิ่งเดือดแต่ว่ามีความรู้สึกว่า ไอตอน มันจะไม่เหมือนตอนปีหกสามใช่ไหมฮะคือคือในสถานการณ์ทั่วไปเราจะเห็นได้ว่ามัน มันเป็นหลังจากหกหกหลังจากเลือกตั้งแล้วก็เกิดการข้ามขั้วเนี่ย คนจำนวนหนึ่งมันสิ้นหวัง ใช่ไหมก็คือว่า ไอ้ความรู้สึกการมีความหวังมีอะไรต่างๆนี่มันลดลงเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันก็เป็นไปได้ว่า เขาก็ไม่ได้กลัวกันเท่าไหร่ว่ามันจะเกิดการ ต่อต้านอะไรเงี้ยนะเพียงแต่ว่าการต่อต้านมันไม่เกิดแต่สิ่งที่มันจะเกิดคือการไม่ยอมรับและการปฏิเสธแล้วก็ที่มันมาพร้อมกับความสิ้นหวังมันมันจะ
อืม
มันจะปฏิเสธอำนาจอนุรักษ์นิยมแล้วก็พลังอนุรักษ์นิยมอะไรต่างๆนี้ก็ก็ก็จะ คือจริงๆก็เรียกว่าเขาก็ไม่ชนะใจคนอยู่แล้วมันก็จะยิ่งห่างออกไปเรื่อยๆแล้วสูญเสียไปเรื่อยๆมันมันก็จะเป็นแบบสิ่งที่มัน
อืม
เขาก็คงไม่คิดว่าเขาจะเอาคืนมั้งผมก็ไม่แน่ใจ
พี่ถึกถ้าสมมตินะคะมันเป็นไปตามที่คนส่วนใหญ่วิเคราะห์รวมถึงพี่ถึกด้วยว่าเขาคงยุบเนี่ยนะคะ แล้วก็คนก็จะเชื่อว่ายิ่งยุบก็จะยิ่งโตเพราะมีตัวอย่างของอนาคตใหม่มาเป็นก้าวไกลให้เห็นแล้ว ทีนี้ขวัญถามพี่ถึกว่าแต่ว่าปัจจัยอะที่จะมีผลว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่ในอีกสามปีข้างหน้าถ้ามันเลือกตั้งแบบคือถ้ารัฐบาลอยู่ครบเนี่ยนะคะคือว่ามันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลด้วยไหมคะขวัญถามขวัญถามหลายท่านมากเลยว่ามันต้องให้เปิดหน้าชุดใหม่มาก่อนหรือเปล่าคือจะบอกว่ากระแสที่มันจะถ่ายถ่ายจากก้าวไกลไปเป็นพรรคใหม่อ่ะมันคงมีแน่ๆแหละมันมีอยู่แล้วอ่ะแล้วคนก็อาจจะเดือดดาลโกรธแล้วอาจจะแค้นเพื่อที่จะไปเลือกก็ได้แต่ถ้าเปิดหน้าเป็นคนที่แบบแหมมันก้ำกึ่งจริงๆอย่างเงี้ยมันก็มีผลไหมคะ พี่ถือว่ามีผลเยอะไหมคะ
เออมีผลครับคือมันไม่ได้เป็นสูตรที่บอกว่าตายสิบเกิดแสนหรืออะไรแบบนั้นอะใช่ไหมฮะมันมันไม่ใช่สูตร เออแต่ว่าเพียงแต่ว่าแนวโน้มของมันก็คือว่า แนวโน้มของมันคือมันจะไม่มีพรรคไหนที่เสนอการเปลี่ยนแปลงใหม่ นะเสนอการเปลี่ยนแปลงเสนอความคิดใหม่เท่ากับก้าวไกล ใช่ไหมคือแม้แต่ความคิดที่บอกว่าจะสร้างพรรคอนุรักษ์นิยมใหม่เนี่ยก็ยังมองไม่เห็นเลย เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็คือว่ามันก็มีแต่พรรคก้าวไกลหรือว่าพรรคที่มา ในแบบเดียวกับก้าวไกลแล้วก็ สมมุติ เอาง่ายๆว่าถ้ามันจะเกิดปัญหาก็คือว่าคนในพรรคก้าวไกลเองที่เป็นอยู่ทุกวันนี้แตกไปสองพรรคแค่นั้นเอง ใช่ไหมฮะถ้ามันจะแย่งคะแนนกันมันก็เป็นอย่างเท่านั้นเองแต่ว่าโอกาสของการที่จะเกิดพรรค พรรคที่มันจะมา แย่งกันแย่งกันในทางในทางตรงๆอย่างอื่นเนี่ยผมผมมองไม่เห็นนะคือผมคิดว่า แนวคิดแบบก้าวไกลอ่ะ เนี่ยความคิดของการเปลี่ยนแปลงสังคมความเปลี่ยนแปลงประเทศแบบก้าวไกลมันผูกอยู่กับพรรคก้าวไกล ที่เป็นอยู่หรือว่ายุบพรรคก้าวไกลไปมันก็จะเกิดพรรคอื่นขึ้นมาแบบเนี้ยนะ ถ้าพรรคก้าวไกลตั้งใหม่แล้วมันระส่ำระสายมันเสื่อมแล้วมันก็อาจจะเกิดคนใหม่อะไรใหม่ที่แบบว่าที่มีแนวคิดแบบเดียวกันเนี้ยที่ตั้งขึ้นมาอีกแล้วก็แหลมคมเหมือนกันแล้วก็สามารถที่จะเป็นตัวแทนได้มากกว่าอะไรเงี้ยมันถึงจะมีแต่มันก็มันก็ยากใช่ไหมฮะมันมันมันสืบทอดไปจากพรรคนี้ดีกว่าใช่ป่ะสืบทอดไปจากคนที่ยังอยู่สมมุติว่า สิริกัญญาวิโรจน์โลมอะไรต่างๆนี่ถึงแม้ว่าสี่สี่คนอาจจะไปโดนศาลฎีกาแต่มันก็จะมีพวกรุ่นใหม่ๆที่มันที่เกิดขึ้นมาที่เขาอยู่เนี่ยมันมันก็จะสืบทอดอย่างนี้ดีกว่า แต่แน่นอนว่าไอ้พลังของตัวบุคคลมันก็มีส่วนถ้าไม่ไม่ใช่คุณพิธาเป็นใครต่างๆเนี่ยแต่ผมว่าเขาก็มีเวลาสามปี
อืม
คือคือเราพูดถึงการเปลี่ยนแปลงทางความคิดของสังคม เราไม่ได้พูดถึงพรรคการเมือง เนี่ยคือ ก้าวไกลมันเป็นตัวแทนความเปลี่ยนแปลงทางความคิดของของคนในสังคมที่เป็นคนรุ่นใหม่อาจจะเรียกว่าแต่เจน วาย ลงมาใช่ไหมฮะ ซึ่งมีความคิดแบบนี้อาจจะไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดไม่ได้เหมือนแต่ว่ามันรวมศูนย์อยู่ที่ก้าวไกลบางทีอาจจะเห็นด้วยบางเรื่องไม่เห็นด้วยบางเรื่องแต่มันก็รวมศูนย์อยู่ที่ก้าวไกล ใช่ไหมแล้วมันไม่ได้มีพรรคพรรคไหนพรรคอื่นที่มันจะมาเป็นตัวแทนความคิดเนี่ยเหมือนกับคนเปรียบเทียบคนสี่สิบลงมาคนสามสิบห้าลงมาอะไรอย่างเนี้ยมันอยู่ในอยู่ในแนวนี้หมดผมว่าสี่สิบด้วยซ้ำไปใช่ไหม
อืม
หรืออาจจะเกินสี่สิบหน่อยๆด้วยเนี่ยที่มันอยู่ในแนวความคิดที่ อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงในแบบที่ก้าวไกลเสนอเนี่ยมันจึงบอกว่าคุณยุบไปเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะแบบว่าคนเหล่านี้เขาก็ยังเลือกพรรคแบบนี้แล้วเขาก็จะ เอ่อเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆด้วยใช่ไหมฮะอันเนี้ยผมก็คิดว่ามันถึงบนที่บอกว่า เอ่อก้าวไกลมันก็ยังโตอยู่เพียงแต่ว่า มันไม่ง่ายที่คุณจะบอกว่าสองร้อยห้าสิบหรือเกินสองร้อยอะไรต่างไอ้นั้นมันต้องไปสู้กันในสนามเลือกตั้งเรื่องยุทธศาสตร์วิธีการออกนโยบาย
อืม
การอะไรต่างเนี้ย ตัวผู้นำตัวอะไรมันอีกเยอะใช่ไหม มันไอ้นั่นมันอีกเยอะ
อืม ถ้าถ้าเมื่อกี้ถ้าขยายความจากที่พี่ถึกบอกนะคะว่าคือมันมันมีข่าวว่าจะมีการตั้งพรรคขึ้นมาแข่งกับก้าวไกลใช่ไหมคะคือคือเป็นเหมือนกันเลยแต่ว่าไม่แหลมเท่าใช่ไหมคะไม่ไต่เส้นขนาดก้าวไกลแล้วก็มีคนเอ่อที่พูดถึงอาจารย์ชัชชงชัชชาตินั่นแหละว่าอาจารย์ชัชชาติไหมน่าจะมาแล้วนะสนามเลือกตั้งใหญ่พี่ถึกจริงๆแล้วการเคลื่อนไหวอะเท่าที่พี่ถึกทราบค่ะคือเราเราจะเห็นการแข่งขันของพรรคที่เป็นเฉดเดียวกับก้าวไกลแต่ว่าสบายใจกว่าหน่อยอย่างเงี้ยในการเลือกตั้งครั้งหน้าไหมคะ
มันมันหาจุดลงตัวได้ยากนะครับ ไอ้ที่เป็นเฉดเดียวกับก้าวไกลแต่สบายใจกว่าหน่อยเนี่ยมันอาจจะดึงคน คือมัน มันมันดู คลุมคลุมง่ายๆอ่ะแล้วมัน มันไม่น่าจะเป็นไปได้ใช่ไหมวันก่อนเหมือนกับ เหมือนกับเอ้วิโรจน์หรือใครพูดวิโรจน์คุยกับผมที่ในมติชนบอกว่า เออเหมือนกับมันก็ดูง่ายๆนะแบบว่าคุณแบบว่าไม่ไปแบบก้าวไกลไม่ไปแบบเพื่อไทยอะไรต่างๆเนี่ยใช่ป่ะไม่เป็นอย่างเพื่อไทยไม่เป็นอย่างก้าวไกลแต่คุณไปอยู่ตรงไหนอ่ะ มันไม่ใช่หาง่ายนะครับ
อืม
นะ
อืม
คือมันดูลอยๆอ่ะพูดลอยๆแล้วมันสวยอ่ะแต่มันยาก มันเป็นไปได้จริงยาก คุณชัชชาติเหรอคุณชัชชาติผมว่าแกก็เป็นที่ยอมรับของคนวงกว้างแต่ว่า เอ่อพอถึงลงการเมืองใหญ่แกก็ อาจจะเป็นปัญหาว่าแกก็ไม่ไม่ได้พร้อมขนาดนั้นแล้วตัวแกจะเอาหรือเปล่าไม่รู้อะไรต่างๆเนี่ยคือ
อืม
คือแกเหมาะจะเป็นผู้ว่ากทม ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ก็คนก็ยังรู้สึกว่า เหมือนกับแกไม่ใช่คนที่จะมาแบบทุบ เอ่อ ขนาดข้าราชการกทมกทมก็ยังทุบไม่ค่อยได้เลยอ่ะว่างั้นเถอะ แกไม่เหมาะที่เป็นคนมาเปลี่ยนแปลงและสร้างความเปลี่ยนแปลงใช่ไหมแกเป็นคนที่แบบว่าดู
อืม
เอ่อ คล้ายๆกับว่าพร้อมแล้วแบบว่าคล้ายๆกับว่าพร้อมรับใช้พร้อมเอ่อสนับ พร้อมตอบสนองทุกฝ่ายเอ่อมีความปรองดองมีอะไรต่างๆในแง่ของระดับ แต่ทำทำได้เพราะมันเป็นแค่ระดับท้องถิ่น
อืม ก็เป็นเพราะว่าอำนาจผู้ว่ากทมมันก็ไม่ได้ใหญ่อย่างที่เราคิดด้วยป่ะคะ เราถึงไม่เห็นศักยภาพอาจารย์
ใช่
ชัชชาติอ่ะ
ใช่ แต่อาจารย์ชัชชาติก็
อืม
พอใจที่จะอยู่แค่นั้นด้วย ผมยังคิดงี้นะ
ทีนี้พอมาเทียบเคียงกันนะคะพี่ถึกไม่ว่าจะมีพรรค ของอาจารย์ชัชชาติหรือไม่ในอนาคตหรือว่าจะเป็นพรรคใดก็แล้วแต่ขึ้นมา คือถ้าเราเชื่อว่าพรรคที่มีจุดยืนมีนโยบายมีวิธีคิดแบบก้าวไกลมันประสบความสำเร็จอ้างอิงจากการเลือกตั้งครั้งล่าสุดเนี่ย เอ่อ ทราบนะคะว่ารักแต่ถ้าสมมติจะลองให้เปรียบเทียบ <laughs> คิดว่าในสนามจะมี <laughs> คิดว่าใครจะขึ้นมาเพื่อแข่งกับก้าวไกลพอจะได้ไหมคะ สไตล์ไหนที่มันจะแบบแข่งได้แย่งแย่งคะแนนเสียงกันได้ไหมคะ
มันมองไม่เห็นนะครับถึงตอนนี้มันยังไม่เห็นรูปธรรมเลย
<sighs>
แต่แต่พูดอย่างนี้ไม่ได้บอก
พี่ถึกเพราะว่าสังสัง เชิญค่ะเชิญค่ะ
คือผมไม่ได้เชื่อว่าก้าวไกลจะสองร้อยห้าสิบนะ
อ่า
สองร้อยนี่เต็มเต็มกลืนนะ
<laughs> โอ้ไม่ไม่ให้กำลังใจเลย <chuckles>
สองร้อยเต็มกลืน นี่พูดจริงๆ คือคือ เอ่อ อาจจะต่ำกว่าสูงกว่าแล้วแต่กระแสด้วยใช่ไหมอันนั้นก็คือเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม อืม
แต่แน่นอนว่า ส่วนที่มัน มันก็หมายถึงว่ากระแสของคนที่ต้องการความเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างสิบสี่ล้านอะไรพวกนี้มันคงไม่ลดอ่ะใช่ไหมฮะแล้วก็แต่ว่าในนี้มันก็จะมีสวิงโหวตจำนวนหนึ่งใช่ไหมซึ่งอาจจะ รู้สึกว่าไม่เอาแล้วไม่ชอบแล้วต่างๆนี่คือ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้มันก็จะมีใช่ไหมฮะเอ่อการเลือกตั้งมันเป็นธรรมดาต้องมีสวิงโหวต
อืม
เอ่อสามสี่ล้านเนี่ยเป็นไปได้ที่มันเป็นสวิงโหวต
อืม
เอ่อดังนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าคนเปลี่ยนใจเปลี่ยนความคิดอะไรเนี่ยมันก็มีได้มันไม่ได้บอกว่า ต้องเป็นหลักประกันตัวนี้อยู่แต่ว่าไอ้สิบผมว่าสิบล้านเนี่ยมันค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะแน่นแล้วก็หมายถึงว่าถ้าคนรุ่นใหม่ขึ้นมามันก็ไม่มีใครแย่งเขาใช่ไหมฮะอันนี้คือ
อืม
อันนี้คือส่วนที่มันเป็นจุดเด่นของก้าวไกลเพียงแต่คนรุ่นใหม่เราก็อย่าไปพูดว่ามันใหม่มาคือคนเกิดมันน้อยลง ใช่ไหมฮะเด็กมันก็น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ละปีมันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่
โอ้ ใช่ ๆ เดี๋ยวมันมีอีกประเด็นหนึ่งค่ะ ขวัญดูจาก Facebook ของพี่ถึกด้วยค่ะ ที่พี่ถึกพูดถึงคนรุ่นใหม่ เรา เราใช้คำนิยามแบบนี้นะพี่ เอ่อ ที่พี่ถึกบอกว่าจริงๆแล้วคนรุ่นใหม่คือเราไม่สามารถจะบอกได้ว่าคือคนรุ่นใหม่เขาจะมีบุคลิกแบบนี้ เขาจะมีวิธีคิดแบบนี้ พี่ถึกจำได้ไหม status พี่ถึกอันนึง
จำไม่ได้หมด
<laughs> เออ ก็จริง <laughs> ไม่ที่พี่ถึกพูดถึงบอกว่าจริงๆแล้วบุคลิกของคนรุ่นใหม่ที่ เอ่อ ขวัญอาจจะจำ wording พี่ได้ไม่ ไม่เป๊ะนะคะ แต่ว่าคือบุคลิกของคนรุ่นใหม่คือเขาก็เอาอะไรวะ ประมาณว่าเขาก็ต้องเอาตัวรอดของเขาให้ได้อะ พี่ พี่ใช้คำว่าอยู่
ใช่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 
พี่ใช้คำว่าอยู่เป็นไหมนะ ขวัญจำไม่ได้
คือมันจะมีคนจำนวนหนึ่งที่เขา คือในภาวะการเมืองอย่างนี้ ใช่ไหมฮะ เอ่อเวลาเราพูดถึงคนที่จะออกมาต่อสู้ทางการเมืองตั้งอะไรต่างๆเนี่ยในกระแสต่ำเนี่ยมันเป็นเป็นมันก็เป็นเรื่องยากเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเกิด มันเกิดความเกิดปัญหาเกิดอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความอยุติธรรม กรณีอย่างเรื่องบุ้งกรณีต่อไปที่จะมียุบก้าวไกลอะไรต่างๆเนี่ยการเคลื่อนไหวมันอาจจะไม่ไม่ได้ปะทุสู่กระแสสูงได้อย่างปีหกสาม ใช่ไหมคนมันก็แบบว่าคนรุ่นใหม่เองมันก็จะมีชีวิตของเขา ที่เขาก็ต้องใช้ชีวิตว่าต้องทำงานต้องอะไรต่างๆนี่คือตอนนี้ก็ต้องไปเนี่ยต้องไปเรียนรู้เรื่อง เอ ไอ ต้องไปเรียนรู้เรื่องการลงทุนมั่งอะไรมั่งเนี่ยใช่ไหมมันก็จะมีแบบนี้
อืมอืม
คนจะมีครอบครัวอะไรต่างๆมันก็จะมีอย่างนี้แต่ว่า อันเนี้ยมันหมายความว่า วิถีของมันก็ไม่สามารถที่จะเป็นแบบที่มัน มันคล้ายๆกับว่ามันทะลุขึ้นมาอะไรแบบนี้แบบนี้แบบเดิมอาจจะไม่ใช่ แต่ว่าผมคิดว่าในมุมนี้คนส่วนนี้ก็ยังเลือก พรรคการเมืองแบบนี้
อ๋อ
ใช่ไหมในเวลาเพราะเวลาไปหย่อนบัตรเลือกตั้งมันเป็นเรื่องอีกแบบนึงนะแล้วก็การมีส่วนร่วมกับพรรคอะไรต่างๆเนี่ยนะคือคือ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
คือ คือเราจะเห็นว่าจริงๆก้าวไกลเองเนี่ยใช่ไหมในการที่เขา สร้างการมีส่วนร่วมของคนปัจจุบันเขาไม่ได้สร้างแบบที่คุณไปต้องไปสร้างม็อบสร้างอะไรแล้วเขาฉายหนังยังมีคนไป เพิ่มรอบกันอุตลุดเลยเห็นไหม <laughs> วันนี้เห็นบอกเมเจอร์มีปัญหา
อาเจ เห็นมี drama อยู่ค่ะ
เออเพราะเพิ่มรอบ เพิ่มรอบเพิ่มโรงเยอะเกินไป <laughs> อย่างเงี้ย
อา
ใช่ไหม ผมว่าเขาก็สร้างการมีส่วนร่วมแบบเนี้ยนะแต่หมายถึงว่าอันนี้คือชีวิตคนมันมันไม่ได้อยู่กับ
อืม
เราไม่ได้บอกว่าชีวิตคนมันแบบเออเราเป็นคนเข้าป่ามาก่อนใช่ไหมชีวิตคนมันไม่ได้อยู่กับการปฏิวัติแบบนั้นตลอดไปใช่ไหมมันก็ต้องมีชีวิตครอบครัวมีการทำงานมีอะไรต่างๆมี
อืม
เดี๋ยวก็เออบางทีก็ไอคนแบบที่เขาเคยไปม็อบอีกวันนึงเขาอาจจะโพสต์รูปอาหาร วันนี้ไปกินข้าวกับใครมาอะไรเงี้ยมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยใช่ไหมมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาชีวิตคนมันจะมีอย่างนี้แต่ว่าถึงเวลาเลือกตั้งเนี่ยมันจะรวมศูนย์ไปตรงนี้ไหมใช่ไหมอันนั้นต่างหากแต่ผมก็คิดว่าพอถึงเวลาเลือกตั้งมันไม่มีใครแย่งอ่ะ
อืม อืม อืม
มันแย่งมันยังหาคนแย่งนะไม่มองหาคนแย่งไม่เจอ
อืม
เว้นแต่พรรคก้าวร่วมของครูใหญ่
ค่ะ โอ๊ย
<laughs>
โอ๊ย อย่าไปพูดถึงเขาเลยค่ะ <laughs> พี่ พี่ถึก ถ้าสมมุติเรา เราเทียบดูเนี่ยนะคะ เอ่อ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่เป็นพรรคอนาคตใหม่ใช่ไหมคะ แล้วตอนนั้นมันก็มี มีการชุมนุมมีม็อบด้วย กับก้าวไกล สมมุติถ้าก้าวไกลถูกยุบ มันจะเป็นตัวเลขให้เกิดการรวมตัวหรือการเรียกร้องอะไรแบบนี้อีกไหมคะ เพราะ เพราะเท่าที่ขวัญคุยมาหลายๆคนบอกว่าไม่น่าจะเกิดม็อบได้หรอก ต่อให้ยุบก้าวไกลมัน จะ จะไปม็อบเรื่องอะไรอ่ะ เรียกร้องเรื่องอะไรอ่ะ ค่ะ
คือ คือมันมองสองมุม ต้องมองสองมุมเปรียบเทียบกัน ผมว่ามุมหนึ่งมันก็จะไม่เกิดม็อบ แต่มันจะเกิดปฏิกิริยาปฏิกิริยาของการเคลื่อนไหวของอะไรต่างๆเนี่ยหรือเปล่ามันเราเราวัดไม่ได้ ใช่ไหมฮะคือ แต่มองอีกมุมหนึ่ง ถามว่าเสร็จแล้ว การเมืองไทยจะราบรื่นไปจนเลือกตั้งเจ็ดสิบจริงหรือ คำถามมัน มันเป็นสอง สองมุมอยู่ด้วยกันไอ้สองสองมุมที่ถ่างกันใช่ไหม
อืม
คือ ผมคิดว่า ผมตอบไม่ได้มันมันจะเกิดอะไร เพราะผมคิดว่า อืม วันก่อนอันเนี้ย ยกหลายคนให้ฟังแล้วแต่วันก่อนไปเจออาจารย์ประจักษ์อาจารย์ประจักษ์ก็บอกว่า
อืม
มันเป็นระบบ ที่มันเกิดอุบัติเหตุได้ทุกเมื่อ โดยที่เราก็ไม่รู้ด้วยว่าอุบัติเหตุนั้นคืออะไร คือมันไม่นิ่งอ่ะ มันไม่นิ่งอ่ะ มันก็เหมือนกับเรามองย้อนไปเลือกตั้งหกสองใครจะคิดว่าอนาคตใหม่มันมาขนาดนั้นใครจะคิดว่ามันจะถูกยุบอนาคตใหม่แล้วใครจะคิดว่ามันจะเกิดม็อบ
อืม
เอ่อชูสามนิ้ว ใช่ไหมแล้วใครจะคิดว่าเอาอยู่ๆ เลือกตั้งหกหก ก้าวไกลมามาหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคนไอ้ร้อยห้าสิบเอ็ดคนเป็นที่หนึ่ง ใช่ไหมฮะ มีคนบอกผมมีคนเล่าขำๆกันด้วยนะในพรรคก้าวไกลเขาบอกว่า เอ่อ พิธาเขานั่งกันอยู่ที่พรรคอ่ะ เขาก็รอรอเพื่อไทยโทรศัพท์ไปดูที่ว่าจะไปชวนเขา ทาบทามเขาร่วมรัฐบาลหรือเปล่า ปรากฏว่า พวกในพรรคต้องเป็นฝ่ายหาเบอร์อุ้งอิงให้พิธาบอก
<laughs> เนาะพี่ใครจะไปคิดอ่ะหกหกอ่ะ
เออแล้วเราก็จะเกิดอะไรที่มันไม่คาดคิดอย่างเงี้ย การเมืองของเรามันจะอยู่ในภาวะที่มันไม่คาดคิดอย่างเงี้ย
อืมอืม
โดยที่เราก็เดาไม่ได้ด้วยว่ามันจะเกิดอะไรใช่ไหมฮะเห็นไหม อยู่ๆอ้าวเหมือนกับเราข้ามไปเพื่อไทยอยู่ๆคุณเศรษฐา โดนร้องศาลรัฐธรรมนูญมันมาไงวะเนี่ยเออใช่ไหม
อืม อืม
อยู่ๆก็คุณทักษิณก็โดนหนึ่งหนึ่งสองอะไรเงี้ย คือคือมันไม่มีความแน่นอนแล้วมันแบบมันปรวนแปรไปหมดอะ
อืม
ในภาวะปรวนแปรอย่างเงี้ย การยุบพรรคกันนะก้าวไกลมันเป็น มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งในความปรวนแปรทางการเมืองที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราไม่ได้บอกว่าโอ้ยยุบพรรคก้าวไกลแล้วมันจะเกิดม็อบลุกคือแบบต่อต้านไล่
อืม
รัฐบาลไล่ระบอบอำนาจอนุรักษ์ต่างๆมันไม่ใช่หรอก แต่ในในความปรวนแปรของวงใหญ่ทั้งหมดเนี่ย มันทำให้เกิดแรงกระเพื่อมซึ่งเราตอบไม่ได้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรแต่ว่าการเมืองไทยมันไม่นิ่งแน่
อืม
มันไม่นิ่ง ไม่มีทางบอกว่าอ๋อคุณอยู่กันไปอย่างนี้จนกระทั่งแบบเนี้ยเป็นระบบรัฐสภาที่แบบเอ่อเป็นจนปีเจ็ดเป็นจนปีเจ็ดศูนย์นี่เลือกตั้งสวนี่จะโดนล้มบ่ยังไม่รู้เลย สวระบบเลือกกันเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ สรุปแล้วคือเขาจะยอมให้เลือกจริงหรือเปล่าหรือว่าจะล้มหรือจะเขย่าหรือจะอะไรหรือจะแบบสองร้อยห้าสิบสวก็ต้องดิ้นทุกทาง
อืม
มันไม่มันไม่นิ่งทุกอย่าง
เออ